จีนใช้ตึกสูง ยี่สิบหก ชั้น สร้างฟาร์มหมูได้ผลผลิตเกินครึ่งล้านต่อปี แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ ปกติหากใครที่ทำฟาร์มเลี้ยงหมูส่วนใหญ่จะนิยมเลี้ยงกันเป็นคอก ซึ่งใช้พื้นที่อยู่พอสมควร แต่ที่จีนมีบริษัทเอกชนสร้างฟาร์มเลี้ยงหมูเป็นตึก ยี่สิบหก ชั้น ควบคุมการทำงานด้วยเทคโนโลยี โดยฟาร์มหมูแห่งนี้อยู่ที่เมืองเอ้อโจว มณฑลหูเป่ยทางด้านตอนกลางของจีน ซึ่งประยุกต์ใช้สารพัดเทคโนโลยีล้ำหน้าและระบบควบคุมการดำเนินงานจากส่วนกลาง เพาะเลี้ยงหมูภายในอาคารสูงถึง ยี่สิบหก ชั้น จนสามารถสร้างผลผลิตหมูได้สูงถึง หกแสน ตัวต่อปี จินหลิน ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทจงซินไคเหวยโมเดิร์นฟาร์มมิ่งจำกัด ได้เปิดเผยว่าระบบควบคุมส่วนกลางที่ชั้นหนึ่งสามารถควบคุมและเฝ้าติดตามระบบประปาไฟฟ้าก๊าซมีเทน และการระบายอากาศของชั้น สาม จนถึงชั้น ยี่สิบหก ได้ทั้งหมด โดยแต่ละชั้นจะมีห้องออกลูก ลูกหมูเกิดใหม่จะนอนอยู่ในพื้นที่ที่สร้างความอบอุ่นด้วยหลอดไฟ ขณะที่อาคารทั้งหลังมีลิฟต์ หก ตัว พร้อมพิกัดน้ำหนักบรรทุก สิบ ตัน โดยลิฟต์แต่ละตัวมีพื้นที่ สิบเก้า ตารางเมตร สามารถที่จะขนส่งหมูโตเต็มวัยที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม จำนวน หกสิบถึงหกสิบห้า ตัว โดยปัจจุบันบริษัทได้เลี้ยงหมูในอาคารหลังนี้ สามพันเจ็ดร้อย ตัว และจะเพิ่มจำนวนเป็น สองหมื่น ตัวภายในสิ้นปีนี้